อรุณสวัสดิ์จากฮากาตะวันที่ 15 มกราคม 2024 วันเที่ยววันสุดท้ายของเราในทริปนี้แล้วครับ วันนี้เราจะไปขอพรกันที่วัด Nanzoin และก็จะพาคุณไปเที่ยวปราสาทคุมาโมโตะกัน
วัดชื่ออะไรนะ
Nanzoin วัดพระนอน
เป็นวัด ไปแล้วจะถูกขอหวยได้
ถูกหวย พี่เก่งก็ต้องขอให้พี่สองด้วยนะ
นะ
พี่เก่งขอ
ไปขอให้สองแล้วมันได้ถูกเยอะแล้วขอให้ตัวเองนี่แหละ
ซื้อหลายคนแต่ถูกคนเดียวเหรอพี่สองอะ
ใช่ไม่ยอมแล้ว
ข้ามไหม
ไปเราข้ามถนนไป
ตึงตึงตึง
จุดหมายของเราฮะ เป็นวันที่ใช้ park ซันโยซันอิน Northern Kyushu Park วันสุดท้ายของเราด้วยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับคนญี่ปุ่น ซาลารีมังเนี่ยเขาจะเยอะนะ ด้วยความหิวของคนที่กินอะไรไม่ได้เมื่อคืนครับก็เช้านี้เราเลย มานั่งหาคาเฟ่กินลองท้องก็เป็นมื้อเช้าละมันก็จริงจังเลยนะ หนิงสั่งฮอทดอกชีสนะครับผมเป็นแบบเหมือนกับเป็น baguette ครัวซองแฮม ชีสนะแล้วก็ผมสั่งมัทฉะลาเต้หนิงก็สั่งอเมริกาโน่ร้อนนะครับ
ร้อนเลย
ก็อ่ะ เติมพลังก่อนไปวัดแล้วก็เดินทางวันนี้
ร้อนอยู่เลย
ดูว่าวันนี้จะได้กี่มื้อนะฮะ แวะกินที่ร้านนี้นะครับ Cinnabon นะ เขาบอกเป็น Seattle Best Coffee นะจริงๆร้านนี้ เป็นร้านสาขาเลยที่โอซาก้าเขามีที่ไหนก็มีนะครับก็ ใครเบื่อสตาร์บัคก็ลองร้านนี้ได้เพราะว่ากาแฟกับมัทฉะรสชาติอร่อยเลยนะ เราไป JR กันแล้วครับผมตอนนี้ ช้ากว่ากำหนดไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มาก
เราก็รีบไปชะโงกทัวร์
ชะโงกทัวร์อีกแล้ว ตอนนี้เราถึงสถานีคิโดนันโซอินนะฮะเรานั่งรถโรเข้ามา ออกจากเมือง Fukuoka มาอยู่กับตอนนี้มาอยู่กับป่าเขานะฮะ
บ๊ายบายได้ข่าวว่าพี่เก่งจะมีแผนลับใช่ไหม
อย่างที่บอกตอนแรก มาเรื่องโชคลาภ
เหรอ
เพราะว่าไปไต้หวันมาเนี่ย ขอเรื่องการงานที่เครื่องรางมาการงานดีมาก
ได้แต่งงาน
แต่ได้แต่งานเงินมันไม่ค่อยได้มันมาแต่งาน พลาด เรามาถึงสถานีครับเราเจอ ตัวนำโชคแล้วนี่อ้วนตุบเลย ว่าไงหรอ
เมียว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 
เป็นแมวประจำสถานีของที่นี่นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นสะพานสายดนตรีที่เขาว่าชื่อดังนะที่ หลายคนมาก็ต้องมาเล่นกันนะฮะเดี๋ยวเราลองให้หนิงไปเล่นเคาะให้ดูนะ คืนตรงนี้พอดี
อยู่ตรงไหนวะ
นี่คือวัดนี้เลย เดี๋ยวเราข้ามถนนทางม้าลายตรงนี้กันนะ นี่คือทางขึ้นวัดนันโซอินใช่ไหมฮะ อันนี้มีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมมั้งเป็นศาลอยู่
เนี่ยห้ามใส่กางเกงขาสั้นเสื้อ แขนกุด ไม่มีรอยสักก็ไม่ได้พี่เก่ง
ที่นี่ที่เขาถือเรื่องรอยสักมากเลยนะ
มีแต่ว่าใส่เสื้อผ้าปกปิดหน่อยห้ามเอาไม้เข้า
เราถ่ายนิ่งๆกันแล้วกันเราไม่เดินถือนะเขากลัวรบกวนคนอื่นนั่นแหละ
ใช่
ที่นี่เขาจะ ให้ถ่ายรูปได้เป็นจุดๆนะครับบางจุดก็ห้ามถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะเราน่าจะขึ้นไปวัดพระนอนทางนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนให้ถึงวัดพระนอนก่อนแล้วกันนะครับ
พระนอนวัดนันโซอินเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทำจากสำริดมีความยาว 41 เมตร สูง 11 เมตร จุดกำเนิดของพระนอนองค์นี้เกิดจากการที่ทางวัดนันโซอินได้บริจาคเครื่องเขียนของใช้และยารักษาโรคให้กับเด็กๆทั้งในเนปาลและเมียนมาอยู่เป็นประจำ จนในปี 1988 จึงได้รับพระบรมสารีริกธาตุมาจากทางเมียนมา ทางวัดจึงได้มีการสร้างพระนอนองค์นี้ขึ้นเพื่อใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเอง และจากการที่มีข่าวว่าเจ้าอาวาสของที่เนี่ยถูกลอตเตอรี่ครั้งใหญ่จำนวนถึง 130 ล้านเยน ก็ทำให้วัดนี้เป็นที่ร่ำลือในการมาขอโชคลาภอีกด้วย
ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีนะครับ อันนี้ไป for HakataStation นะครับก็จริงมันง่ายแหละเพราะว่ามันเป็นสถานี local มันมีแค่ ชานชาลาไปชานชาลากลับนะเรามา ชานชาลา1กับชานชาลา2 กลับมาที่สถานีฮากาตะกันแล้วครับ ก็มาถึงเนี่ยประมาณ 10:26 น.ชินคันเซ็นเรา 10:42 ก็อีก 15 นาที
ทันพอดีนะ
ของเราคืนนี้นะครับ ขบวนซากุระ 10:42 น.ครับตอนนี้เรามาถึงสถานีคุมาโมโตะเรียบร้อยนะครับ ก็นั่งชินคันเซ็นคันนี้มานะ เดี๋ยวหนิงไปเข้าหาห้องน้ำเข้านะครับ นี่ ลงมาถึง souvenir shop ก็คุณก็จะเจอคุมะมงต้อนรับอยู่หน้าร้านขายของฝากทันทีครับผม นี่ใครมาสถานีคุมาโมโตะครับ ก็จะมีเจ้าหัวหมีใหญ่ของคุมาโมโตะ มีคุมะมงนะ ต้อนรับอยู่เลยนะฮะก็เป็นจุดถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวที่แวะมาถ่ายรูปกันได้นะจ๊ะ ครับแล้วก็นอกจากเจ้าหมีคุมะมงนะครับคุมาโมโตะเนี่ยยังเป็นเหมือนบ้านเกิดของอาจารย์ Oda ผู้เขียนวันพีซนะฮะเพราะนั้นทั่วเมืองคุมาโมโตะเนี่ยเขาจะมีรูปปั้นตัว ละครจากวันพีซเนี่ยอยู่ทั้งทั่วบริเวณเลยนะ ฮะ ซึ่งถ้าใครอยากเก็บให้ครบไปถ่ายรูปให้ครบเนี่ยก็ต้องเดินทางไปให้ทั่วคุมาโมโตะนะครับแต่เราคงไม่ได้เก็บนะซึ่งแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีตุ๊กตาที่ระลึกเนี่ยที่เป็นตัวละครเนี่ยขายด้วยนะครับอยากเก็บให้ครบก็ต้องไปให้ครบทุกที่นะ โอเคครับใครเป็นแฟนวันพีซมาแล้วก็อยู่จะมาเก็บเหล่ารูปปั้นของ ลูกเรือหมวกฟางกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
การเดินทางจากสถานี Kumamoto ไปปราสาทคุมาโมโตะสามารถเดินทางได้จากทั้งทางรถรางและก็รถบัส ซึ่งจะอยู่หน้าสถานี Kumamoto ทั้งคู่ เราเลือกนั่งรถบัสมาลงที่ป้าย City Hall หรือป้าย KumamotoCaste ซึ่งก็จะลงใกล้ๆกับทางเข้าปราสาทเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงปราสาทคุมาโมโตะแล้วนะครับเรานั่งรถบัสมานะ เดี๋ยวระหว่างนี้อาจจะหา
เราหาอะไรกินอ่ะ
อะไรกินก่อนเข้าปราสาทนะครับ ด้านหน้าทางเข้าของปราสาทคุมาโมโตะนะครับ เราเดินมาจากทางด้านข้างนะจากป้ายรถบัส ก็จะมาเจอสิ่งนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรูปของท่านคาโต้คิโยมาสะนะครับผม น่าจะเป็นเจ้าของปราสาท คุมาโมโตะนะเห็นบอกเป็น หลังสงครามเซกิงาฮาระนะครับ ตรงนี้เรามาอยู่ใกล้ๆทางเข้าปราสาทนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นพวก ร้านค้าร้านข้าวนะเราก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเลยครับ เพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเรามาเลือกกินกันสักร้านหนึ่งแล้วก็ค่อยไปที่ปราสาทคุมาโมโตะนะครับ
เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย
มีคุมะมงคอยต้อนรับเราเต็มเลยฮะ แวะเข้ามากินราเมงครับวันนี้ไม่ใช่ ซุปกระดูกหมูหนิงน่าจะกินได้
น่าจะกินได้ชัวร์
หนิงสั่งเป็นซุปทะเลนะผมสั่งเป็นซุป โชยุถูกนะใช่แต่ก็เส้น
เป็นเส้นคล้ายๆวุ้นเส้น มีหอย มีชาชู
อันนี้น่ากินนะทะเลเพียบเลย
มีไข่มีเต้าหู้
โอเคอันนี้กินได้แน่นอน
อร่อย
ดีใช่ไหมโอเคอันนี้เราโชยุธรรมดา เป็นไง รอดแล้วมื้อนี้ ร้านที่เรามากินนะฮะก็ ใครมาก็ตามรอยได้นะรสชาติโอเคเลยคุมะมงกับปราสาทคุมาโมโตะ มีจูจุสุไคเซ็นด้วยนะ นี่ก็ถุงเท้าคุมาโมโตะหลากแบบมานี่ magnet เจ้าหมีคุมะมง แบบจำลองปราสาทคุมาโมโตะนะฮะเสือทอเป็น คุมะมง ทุกอย่างเป็นคุมะมงได้หมดเลยเว้ย
อันนี้แผ่นรองแก้ว
ทำจากนี่นะคุมะมงเขามาถือให้เลยนะ
ตัวอะไรไม่รู้กลมๆอ่ะน่ารักอ่ะนี่
ไว้บีบไปบีบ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 
มี
บีบบีบบีบ บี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 คุณหญิงโดนหมวกตั้งแต่ก่อนทางเข้า จะใส่เที่ยวปราสาทนะฮะ
กินข้าวกันอิ่มแล้ว ตรงบริเวณทางที่เราเข้ามาเนี่ยจะเป็นจุดขายตั๋วสำหรับเข้าชมปราสาท ซึ่งเราเลือกซื้อตั๋วแบบรวมเข้าพิพิธภัณฑ์ด้วย ซึ่งก็เพิ่มเงินอีกแค่ 50 เยน ตัวพิพิธภัณฑ์นั้นเดินเข้าจากทางจุดขายตั๋วได้เลย ข้างในเนี่ยจะมีการจัดแสดงประวัติของปราสาทคุมาโมโตะมี prop ให้ได้ถ่ายรูปกันเยอะเลยครับ พอเดินขึ้นมาชั้นบน ก็จะมีการแนะนำการเดินทัวร์ปราสาทจากเจ้าหน้าที่ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที และจากตรงนี้เราจะเดินทะลุออกไปยังทางขึ้นปราสาทคุมาโมโตะได้เลย การเดินชมบริเวณปราสาทคุมาโมโตะเขาจะทำทางเดินยกระดับ ซึ่งเป็นสะพานและก็บันไดไม้ เป็นทางให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งทางเดินนี้สร้างขึ้นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวในปี 2016 ที่ทำให้ปราสาทเกิดการชำรุดอยู่หลายส่วน ซึ่งเราก็จะเห็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกำแพงปราสาทได้อย่างชัดเจน ปราสาทคุมาโมโตะสร้างขึ้นในปีคศ 1607 โดยคาโต้คิโยมาสะ เขาเป็นซามูไรในยุคขุนศึกศักดินา รับใช้โชกุนโทโยโทมิฮิเดโยชิ นอกจากมีฝีมือในการรบแล้ว เขายังเป็นสถาปนิกที่มีฝีมือในการออกแบบปราสาทและก็ป้อมปราการ รวมถึงเก่งเรื่องวิศวกรรมโยธาและเกษตรกรรม เมื่อมาอยู่ที่เมือง Kumamoto ก็ใช้ความรู้ที่มีในการพัฒนาท้องถิ่น ทำให้ดินแดนมีความอุดมสมบูรณ์จนเป็นที่รักของชาว Kumamoto และได้รับการยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งที่หน้าปราสาทคุมาโมโตะก็จะมีรูปปั้นของคาโตะคิโยมาสะตั้งอยู่ด้วย
โอ้อันนี้เหมือนกับเป็นทางลอด ส่วนระหว่างอาคารใต้ปราสาทนะครับแต่ไม่ใช่ใต้ปราสาทจริงๆนะหมายถึงว่าระหว่างปราสาทที่ มีอาคารต่อถึงกันเนี่ย ก็ เขาทำทางให้เราลงมาดูได้แล้วก็นี่
พี่เก่งดูไม้ท่อนเบลิ่มเลย
เนี่ยเขาใช้ไม้ในการเป็นรากฐานท่อนใหญ่มากเลย แต่ตรงนี้ก็ยังมีส่วนที่เอาของใหม่เข้าไปซ่อมแซมอยู่เยอะเหมือนกันนะ
เป็นต้นไม้ทั้งต้นเลยอะ
ไม่รู้อายุกี่ปีเลยนะมันท่อนเดียวเลยด้วยนะ
ใหญ่จริงๆเลย ใหญ่มากเลย
ที่นี่เป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของญี่ปุ่น มีฉายาว่าปราสาทแห่งต้นแปะก๊วย เพราะมีต้นแปะก๊วยจำนวนมากรอบบริเวณตัวปราสาท ซึ่งใบรูปพัดของต้นแปะก๊วยนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนและความมีชีวิตชีวา ซึ่งก็สื่อถึงปราสาทคุมาโมโตะที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายได้อย่างดี
ไงคุมะมงอ่ะมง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  ไหน เห็นปราสาทไหม
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ทำไมฉันมาใส่อ่ะ ล่ะ เป็นมงเฉยเลยวันนี้มงลงเลย คุมะมงมาถึงปราสาทคุมาโมโตะแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ
ปะ
ทำไม มอง ฉันอย่างนี้
ใช่เมียซื้อมาแต่ผัวยึด
นะ
ในวันที่ 14 และ 16 เมษายน ปี 2016 เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ทำให้ทั้งเมืองคุมาโมโตะเกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ต้องอพยพคนกว่า 44,000 คนออกจากพื้นที่ แล้วปราสาทคุมาโมโตะเองก็มีการพังลงมาทั้งตัวปราสาทหลักและกำแพงปราสาท แต่หลังจากเหตุการณ์สงบแล้วก็ได้มีการซ่อมแซมตัวปราสาทจนสามารถปล่อยให้คนเข้าชมได้อีกครั้งในปี 2021
ตอนนี้เรากำลังเข้าไปในตัวปราสาทคุมาโมโตะนะครับคือตรงนี้ในตัวปราสาทได้เข้าได้นะ แต่อาคารรายรอบอื่นๆเราไม่ได้ดูนะครับ ก็จะมาเข้าตัวคุมาโมโตะ ปราสาทกันในวันนี้ฮะ
อันนี้ด้วย
โอเค
อาริกาโต
go up อ๋อแต่เขาก็ทำเลย
เดินอีกแล้ว มาเที่ยวก็เหมือนการเข้าค่าย
โชคดีที่ เราออกกำลังกายด้วยการเดินชันมา1 เดือน
เนี่ยคนเนี้ยที่เป็นรูปปั้นด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ แต่ละชั้นมันก็จะเป็นเล่าที่มาแล้วก็ ประวัติของปราสาทคุมาโมโตะในแง่มุมที่ต่างๆกันไปนะ คือแต่ว่าเป็นของการทำเป็นอาคารใหม่หมดแล้วนะจะไม่ใช่อาคารเก่าแบบปราสาทฮิเมจินะครับ
ข้างล่างทัวร์เต็มเลย
นี่ก็คือถ้ามองจากตรงนี้ไปก็จะเป็นด้านหน้าที่เราเข้ามานะฮะ
อันนี้คนเหรอ
ไม่มั้งเป็นรอยหินมั้ง ก็เป็นปราสาทก็จะมีประวัติการสู้รบของแต่ละฝ่ายนะ อันนี้ก็เป็นภาพตั้งแต่ปี 1927 ใช่ไหมก่อนมีการซ่อมบำรุงในปัจจุบันฮะแต่ หลังจากนั้นมาก็มีการที่ปราสาทถล่มไปอีกรอบจากแผ่นดินไหวนะแล้วก็ซ่อมแซมมาเป็นล่าสุดในปัจจุบันนี้นะครับ ในยุค 60 ก็มีการปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะ ชั้นนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะที่ทำให้ เราดู บรรยากาศรอบๆของเมืองคุมาโมโตะได้ นี่ก็คือวิวที่เรา มองจากข้างบนลงไปลานหน้าปราสาทที่เราขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้เราก็ ลงแล้วนะครับเขามีลิฟต์นะแต่เขาให้คนที่มีปัญหาใช้เก้าอี้รถเข็นหรือคนที่ไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้เพราะฉะนั้น ผู้ที่ยังแข็งแรงอย่างเราก็ต้องเดินลงกันต่อไป เอ๊ะมีการแสดงอะไรด้วยให้ได้ยินเสียงครับ
皆々、これが遠くから来ておる者も非常に多いということで、
อ๋อมีการแสดงซามูไรให้ดูด้วย
熱き思いをこの胸に、我は熊本城を照らし、
いざ。さあさあ、こちらの方々もしかと写真を撮っていってくださりませ。
皆の後ろに見えておるのは本丸お休みどころ。
ออกจากปราสาทคุมาโมโตะเดินมาประมาณ 10 นาที เราก็จะมาเจอห้าง Sakuramachi KumamotoCaste ที่ชั้น 2 ของที่นี่จะมี KumamonVillage อยู่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นร้านขายของที่ระลึกขนาดใหญ่ของเจ้าหมีคุมะมง ก็จะมีผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้แทบทุกอย่างที่เป็นคุมะมงเนี่ยให้ได้เลือกซื้อกัน เจ้าหมีคุมะมงเป็นมาสคอตของเมือง Kumamoto สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยรัฐบาลท้องถิ่น เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมปี 2011 พร้อมๆกับการเปิดตัวรถไฟชินคันเซ็นสายคิวชู จากนั้นเจ้าคุมะมงก็ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศญี่ปุ่น จนได้รับการโหวตให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดตุ๊กตามาสคอตท้องถิ่นที่มีผู้เข้าประกวดรวมกันถึง 350 ตัวเลยทีเดียว เดินเลือกซื้อของกันพักใหญ่เราก็ได้แม่เหล็กติดตู้เย็น แท็กติดกระเป๋า และก็สติกเกอร์เจ้าหมีคุมะมงมาเป็นของที่ระลึก
แบบิก
ใช่ มีแบบใสด้วย
นี่มีกล้องคุมะมงด้วยนะ
น่ารักอะ
ไปเขาบอกเดี๋ยวเราไปร้านคุมะมงชั้น
ชั้น 5
5อีกที่หนึ่งนะครับ ใครอยากเจอเจ้าคุมะมงตัวนี้นะตัวใหญ่เนี่ยที่เห็นเป็นสัญลักษณ์ของห้างเนี้ยนะ Sakuramachi นะครับผมของเมืองเนี้ย
ใหญ่สะใจ
ตอนแรกเราหาไม่เจอครับ
โอ้ตอนแรกจะกลับกันแล้วนะ
โชคดีที่ไป KumamonVillage ที่อยู่ชั้น 2นะ
เออแล้วก็เอารูปไปถามพนักงาน
แล้วก็ถามเขาก็บอกให้ขึ้นมาที่ชั้น 5นะฮะเดินตรงออกมาแล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้น 5แล้วก็เดินออกมาด้านนอกเนี่ยก็จะเจอเจ้าคุมะมงตัวเนี้ยแล้วรูปถ่ายแต่ว่าที่จะแคบนิดนึงนะ ตอนนี้เรากลับมาถึง KumamotoStation แล้วนะครับ ตอนนี้มีลุ้นว่าน่าจะไปชินคันเซ็นทันนะ ตอนแรกเรากลัวยังไม่ทัน Kumamoto เป็นเมืองที่มีรถรางนะครับ ไว้ใครมาเที่ยวว่างๆก็มาลองขึ้นกันได้มาใช้เดินทางได้ทั้งเมืองเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้เราขอเข้าไปที่สถานี Kumamoto กันก่อนนะครับ ตอนนี้กลับมารอขึ้นชินคันเซ็นกลับสถานีฮากาตะนะครับ ก็ รถของเรานะซากุระ568นะครับ รอบเวลา 5 โมงเย็น 4 นาทีไปทาง12นะก็ขึ้นทางนี้ วันนี้แล้วก็มาได้ครบตามที่วางแผนเที่ยวไว้ ก็เรียกว่าจะจบทริปแล้วครับผม เดี๋ยวคงกลับไปกินข้าวที่ Fukuoka นะครับ แล้วก็ อาจจะเดินช้อปปิ้งอะไรกันอีกเล็กน้อยตามห้างที่อยู่แถวนั้นนะฮะ แล้วก็คืนนี้ก็เก็บกระเป๋า แล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับกรุงเทพไปแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีฮากาตะนะครับ ลงมาชั้นล่าง มาหาอะไรกินกัน ก็มาเจอแบบร้าน ลิ้นวัวย่างนะครับ ผมก็สั่งชุดลิ้นวัวย่างกับสตูนะ หนิงสั่งชุด สุกี้ยากิ นะกับลิ้นวัวย่าง สำหรับใครที่อยากมากินร้านลิ้นวัว Rikyu นะฮะ ร้านนี้นั้นก็คือมันลงมาจาก ชั้นหนึ่งของสถานีฮากาตะนะ เดินมาทางห้างอามูนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับ หน้าร้านเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ตอนเรามากินไม่มีคิวนะ ตอนนี้ มีคิวมาต่อแล้ว คนญี่ปุ่นเข้ามากินกันเยอะเลยนะฮะ ใครอยากลองลิ้นวัวมาที่ร้านนี้ได้ครับ อีกร้านหนึ่งครับที่เรามากินกันแล้วก็อยากจะแนะนำก็คือร้าน Nanasgreentea นะสำหรับคนชอบ ขนมชาเขียวกับพวก อะไรต่างๆที่เป็นแบบสไตล์วาราบิโมจิขนมหวานญี่ปุ่นนั้นนะครับร้านนี้ก็ อร่อยใช้ได้เลยนะฮะ เอาอีกแล้วกินข้าวไม่หนำใจมากินหวานกันอีกแล้วหนิงก็สั่งเป็นมัทฉะคาราเมลลาเต้นะครับ ส่วนผมไปไหนถ้ามีวาราบิโมจิก็ต้องขอลองกันสักหน่อย
กินข้าวกันเสร็จแล้วเราก็เดินช้อปปิ้งส่งท้ายกันอีกนิดหน่อย ก่อนกลับโรงแรมไปแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านกัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันเดินทางกลับกันแล้ว เราจะพาคุณไปทัวร์สนามบิน Fukuoka กันแบบเต็มๆ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ